ลเห็น ลำชีไหลลอง ไอ้มายืนคอยมองมายืนจ้อง อยู่ริมทาง มา สิตอนสาวนา เธอเขาป่านอรักไว้ มายืนให้อยู่ฟังชีเอิน ละอายคนจนผู้นี้ อยากมีส่วนน้อยเยียวยา หากเขาบอกคืนมาเช็ดน้ำตา สะเดือ น้อง เอาช่วงนี้รับสมัครข้างหน้าเวทีนะครับผม
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับพิชิต Official เจอกัน อี พี นี้นะครับ ผมจะ มาพูดถึงแล้วก็แนะนำศิลปินนะครับน้องไส้หล่านะครับ คนอำเภอกันทรลักษ์อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ บ้านเกิดนะครับ ศิลปินที่บ้านเกิดบ้านเกิดเมืองนอนผมนะครับ ศิลปินคนนี้ชื่อว่าน้องเก่งวัชรพลนะครับ หรือเก่ง เพิ่น เอ่อ ชื่อเสียงเรียงนามนะครับ ผมเชื่อว่า ศิลปหลายๆคนอาจจะหูจักน้องเก่งดีนะครับ เพราะว่าสองปีสองปีที่แล้วเนี่ย เก่งวัชรพลเคยไปขึ้น สังกัด วง เสียงวิหก นะครับ ไปสังกัดวงเสียงวิหก ตอนนั้น ตอนนั้นน้องเก่งวัชรพลนี่ อายุสิบสี่ปี ตอนที่ไปสังกัดเสียงวิหกก็ ถ้าถ้าสมมติตอนสองปีที่แล้วสิบสี่ สิบห้า สิบหก ตอนนี้ก็อายุประมาณสิเข้าสิบเจ็ดปี สิบหก สิบเจ็ดปีนะครับ เก่งเนี่ยเป็นคนอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ อ่าเป็นลูกชายเดียวนะครับ เป็นลูกชายเดียว เป็นลูกชายเดียวแล้วก็เรียนอยู่ เทคนิค เทคนิคเขาเรียกเขาเรียกว่าเทคนิคบรรจารนะครับ ซึ่ง ซึ่งเส้นนั้นเวลาแต่ก่อนเนี่ยผม เวลาคือผมไปเรียนอุบลจบจากจบจาก มัธยมอยู่กันทรลักษ์ไปเรียนอยู่บ้านกระแซงเนี่ยผมก็ไปเรียนอยู่อุบลเพราะนั้นจะผ่าน สถาบันเทคนิคเขาเรียกว่าเทคนิคบรรจารนะครับน้องเก่งนี่เรียนอยู่เทคนิคบรรจารแล้วก็ เป็นคนที่มักเสียงร้องเสียงล่ำนะครับ เป็นคนที่มักเสียงร้องเสียงล่ำ ชื่อในวงการเพิ่นหมอลำวัชรพลน้อยดาวเหนือนะครับ วัชรพลน้อยดาวเหนือซึ่งนามสกุลเนี่ยผมเชื่อว่า หลายๆคนหลายๆท่านก็น่าจะรู้จักดีนะครับครูบาอาจารย์นะครับที่เป็น ถ้ายังถ้ายังที่ตอนที่ผมตามอยู่ก็มีอภินันท์น้อยดาวเหนือใช่ไหม อภินันท์น้อยดาวเหนือที่เพิ่นที่เพิ่นล่ำสิ่งเก่งๆม่วนๆน่ะ ที่เพิ่นล่ำล่ำคู่กับเอ่ออ่านางเอกผู้นึงนะเป็นตาหักตาหักแน่น่ะเสียงเลไลอ่ะ ขออภัยจำชื่อบ่ได้นะครับจำได้แต่ อภินันท์น้อยดาวเหนือแต่ว่าเพิ่นคู่กันนะครับเพิ่นคู่กัน อย่างน้องเก่งเนี่ยหมอลำวัชรพลน้อยดาวเหนือปัจจุบันเนี่ยเพิ่นเพิ่นเอ่อตอนผมกลับไปเบิ่งเนี่ยตอนเพิ่นยังยังรูปอย่างรูปที่ผมขึ้นเป็นเป็นแบนเนอร์เนี่ยมันเป็นรูปเอ่อ เอ่อกับบอสนกนะครับเสียงวิหก บอสนกวงศพงศกรใช่ไหมครับบอสนกวงศกรใช่ไหม ตอนนั้นสิบสี่ปีนะครับตอนอายุสิบสี่ปีไปขึ้นหมอลำเสียงวิหกนะฮะแต่ว่าที่ที่ที่ผมเนี่ยคือผมไม่ได้รู้จักน้องเป็นการส่วนตัวไม่ว่าเฮาสิอยู่บ้านเดียวกันแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ ที่ผมสะดุดนะครับแล้วก็ คล้ายๆกับจะพูดว่าไงดี เสียง นะฮะเสียง เพื่อนฮ้องเพลงลำชีจ๋าอย่าร้องไห้คือลำชีจ๋าอย่าร้องไห้เนี่ย นะครับเป็นอีกเพลงนึงที่ผมชอบแล้วคนแรกที่ร้องเพลงนี้แล้วผมรู้สึกว่าผมชอบมากๆเนี่ย พระเอกโอ๊ต ตอนนั้นเนี่ยที่มา ตอนนั้นเนี่ยรู้สึกว่าพระเอกโอ๊ตเนี่ยจะขึ้นวง ผมไม่แน่ใจว่าได้เดินสายกับเพชรลำเพลินไหมนะครับเมื่อปีเมื่อสองปีที่แล้วเนี่ยผมได้ฟังเพลงนี้ครั้งแรก นะครับก็คือเพลงลำชีจ๋าอย่าร้องไห้ซึ่งเป็นเพลงของอ้ายมนต์แคนตอนนั้นพระเอกโอ๊ตเพิ่นฮ้องไว้เพิ่นฮ้องเทิงเวทีของเพชรลำเพลินผมว่าผมชอบเพลงนี้มากแต่ว่าตอนนั้นพระเอกโอ๊ตร้องเนี่ยคือพระเอกโอ๊ตเนี่ยเสียงดีมากในความรู้สึกผมเสียงดีมากแล้วผมชอบมากแล้วรูปหล่อ หล่อเสียงดี นะครับลำชีจ๋าอย่าร้องไห้ก็ก็เลยกลายเป็นอีกเพลงหนึ่งที่ผมชื่นชอบนะครับของอ้ายมนต์แคนหลังจากนั้นมาก็ไปฟังเพลงของอ้ายมนต์แคนอยู่เรื่อยมาก ไหลลำชีไหลลอง แต่ว่าแต่ว่าผมก็ร้องไม่เป็น <laughs> ร้องเป็นอยู่ประมาณนี้นะครับชอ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 บพระเอกโอ๊ตทีนี้พอ คือคือต้องบอกว่าอย่างนี้ครับสำหรับเก่งวัชรพลเนี่ยนะฮะหลังจากที่เขาไปขึ้นเมื่ออายุสิบสี่ขึ้นเสียงวิหกเนี่ยหลังจากนั้นก็หลังจากนั้นก็ขึ้นวงของไอ้บิ๊กวัน บิ๊กวันกันทลักษ์ที่เราเราหลายๆคนรู้จักดีนั่นแหละนะครับ ไปขึ้นวงไอ้บิ๊กวันแต่ว่าตอนเนี้ยเก่งวัชรพลเนี่ยอายุเพียงสิบเจ็ดปีเพิ่นก็รับงานเองนะครับรับงานเองแล้วก็ คือสายหมอลำเนี่ยเท่าที่เท่าที่ผมติดตามแล้วก็ ติดตามแล้วก็ เอ่อ เขาคือหมอลำเนี่ยเขาสิรับงานเองแม่นบ่ครับรับงานแล้วก็เขาจะหาเวทีหาเครื่องเสียงหาหยังเป็นเหมือนผู้จัดอะ หมอลำทุกวันนี้เป็นเหมือนผู้จัดเนี่ยเก่งวัชรพลก็เป็นแบบหนึ่งในนั้นเก่งมากๆนะครับคือผมฟังหลังจากนั้นเนี่ยคือผมมารู้จักน้องเก่งเนี่ยเพราะว่าบอสไก่นะครับที่เป็นเจ้าของวงไก่สยามบันเทิงศิลป์ที่แกจะทำวงเนี่ยนะครับฤดูกาลเนี่ย เก่งจะขึ้นจะสังกัดไก่สยามบันเทิงศิลป์แล้วก็จะเป็นพระเอกประจำทีมงาน ทีนี้ผมก็เลยมีโอกาส บอสไก่ก็เลยแนะนำให้รู้จักนะครับทีนี้แกก็เลยผมก็เลยไป search ดูไป search ดู ใน YouTube นี่แหละมันก็ขึ้นมาเป็น ก็ไปเห็นเพลงหนึ่งที่น้องร้องไว้นั่นก็คือลำชีจ๋าอย่าร้องไห้พอร้องแป๊บหนึ่งเนี่ยสิ่งคือผมเนี่ย พี่พี่เชื่อไหมว่าผมนึกถึงใครผมนึกถึง พินิจสาธิตทองจันทร์ ผมนึกถึงพี่นิดสาธิตทองจันทร์เลยสำหรับการเกริ่นเสียงร้องลำชีจ๋าจะร้องไห้ซึ่งผมชอบเสียงของเก่งวัชรพลมากแน่นอนว่าเราทุกคนเนี่ยชอบเสียงของพี่นิดอยู่แล้วแหละไม่มีใครผมเชื่อว่าสายหมอลำบ้านเฮาเนี่ยบ่ว่าสิเป็นข้อหมอลำสมัยเก่าสมัยสมัยตะกี้แต่ก่อนหรือสมัยปัจจุบันเนี่ยนะครับพอได้ยินเสียงพี่นิดสาธิตทองจันทร์เนี่ยยังไงยังไงก็ชอบปากโกรธใจคิดถึง มือสังหารโออะไรอีกหลายเพลงนะครับและอีกหลายเพลงก็คืออมตะนะแล้วก็ปัจจุบันนี้พี่นิดก็เดินสายร้องเพลงอยู่ทีนี้พอผมได้ยินเสียงของเก่งวัชรพลนะครับน้องสายหลาผู้นี้อายุสิบเจ็ดปีเนี่ยอยู่ตำบลน้ำอ้อมอำเภอกันทรลักษ์เพิ่นอยู่ในเมืองผมอยู่ผมอยู่ห่างจากเมืองประมาณจักห้ากิโลผมอยู่ตำบลกระแซงแต่ก็ถือว่าพ่อเฮ้ยผมพอไปดูฟังเสียงที่ผมชอบมากผมบอกว่าผมชอบจริงๆสำหรับแล้วเห็นลำชีเนี่ยเกริ่นการเกริ่นลำชีจ๋าจะร้องไห้ของน้องเก่งเหมือนที่ผมบอกเมื่อกี้ผมนึกถึงพี่นิดสาธิตทองจันทร์ผมนึกถึงเสียงของพี่นิดเลยมันมีเสน่ห์อ่ะมันมีเสน่ห์นะครับฤดูกาลนี้นะครับสำหรับพระเอกคนนี้นะครับที่อายุสิบเจ็ดปีเพียงแค่สิบเจ็ดปีแต่ว่าประสบการณ์แล้วก็ความเป็นผมคิดว่าความเป็นมืออาชีพแล้วก็เป็นหมอลำอาชีพนะคือเก่งแต่อายุน้อยๆนะครับปีนี้นะครับฤดูกาลหกเจ็ดหกแปดเราจะได้เห็นอีกบทบาทหนึ่งอีกครั้งหนึ่งตอนนั้นอายุสิบสี่ปีขึ้นเทิงเวทีของบอสนกวงศกรหมอลำเสียงวิหกนะครับสำหรับฤดูกาลนี้หลังจากนั้นเพิ่นไปขึ้นน้ำวงไอบิ๊กวัน หลังจากนั้นฤดูกาลนี้จะเป็นพระเอกผมเชื่อว่าจะเป็นอีกเทื่อหนึ่งที่จะได้พิสูจน์ฝีไม้ลายมือนะครับสำหรับเก่งวัชรพลนะครับหรือหมอลำวัชรพลน้อยดาวเหนือนะครับฤดูกาลนี้เพิ่นจะสังกัด ไก่สยามบันเทิงศิลป์ของบอสไก่นะครับฝากพี่ๆที่ผมนำมา reaction นี่คือผมผมชอบจริงๆ แล้วผมจะให้ฟังเสียงเลยนะครับผมเป็นคนที่ชอบมากๆเพลงของ พินิจสาธิตทองจันทร์พอได้ยินเสียงเก่งวัชรพลผมนึกถึงพินิจสาธิตทองจันทร์ทันทีเลยเป็นคนที่เสียงกังวานแล้วก็เสียงก้องแล้วก็เสียงแบบ เกริ่นได้เพราะมากๆสำหรับลำชีจ๋าอย่าร้องไห้พี่ๆครับติดตามนะฮะติดตามศิลปินคนนี้ผมเชื่อว่านี่จะเป็นอีกครั้งหนึ่งที่เขาจะได้พิสูจน์ฝีไม้ลายมือของเขาอีกครั้งหนึ่งบนเวทีลำเพลินนะครับลำทำนองขอนแก่นไก่สยามบันเทิงศิลป์ของบอสไก่นะครับ คลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นี่คือผมนำมาพูดถึงแล้วก็ reaction ที่ผมชื่นชอบเป็นพิเศษสำหรับน้องสายหลาคนนี้นะครับอยู่อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษฝากน้องเก่งวัชรพลนะครับซึ่งมือนี้เพิ่นก็ซึ่งมือนี้เพิ่นก็เดินสายอยู่ซึ่งมือนะเพิ่นทั้งเรียนนำทั้งร้องนำนะครับแต่ว่าที่ผมนำมาพูดนี่ครับว่ามีความชื่นชอบโดยโดยส่วนตัวแล้วก็ชอบในเสียงรูปหล่อนะครับแล้วก็ มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะครับฝากพี่ๆนะครับฤดูกาลนี้ฝากให้กำลังใจน้องบนเวทีไก่สยามบันเทิงศิลป์ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ